ทุกคนมื้อเช้านี้ข้อยนึ่งก๋อยใส่กล้วย แล้วก็เฮ็ดข้าวต้มผัด ข้อยเฮ็ดอยู่บ้านข้อยนะคะ ก็เลยเอามา เอามาให้ แบ่งมาให้ อ่า อีแม่กับน้อง ไปเราไปนั่งคุยกันพี่ทุกคน มื้อนี้มีเรื่องเว้าให้ฟัง <laughs> โอ๊ย เรื่องพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ทุกคน จิบกาแฟ ไปนำคุยไปนำนะคะ ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอกนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ Life in Thailand นะคะทุกคน <laughs> ค่ะมื้อนี้ข้อยจะมาเว้าอ่าข่าวของพ่อใหญ่ฝรั่งให้ทุกคนฟังนะคะ อ่าเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะคะทุกคน อ่าเราได้ไปหาหมอตามนัดนะคะ อ่าบ่แม่นบ่ได้เกี่ยวกับอ่า อ่าไส้เลื่อนเด้ทุกคนไปหาหมอเพราะว่าเลาน่ะมีมีอ่าคอหม้องนี้เป็นก้อนน่ะค่ะแต่ก่อนหมอน่ะว่าเลาเป็นไทรอยด์ค่ะทุกคน แล้วทีนี้ อ่าพอพอรักษาไปรักษามา ตรวจเลือดว่าบ่เป็นไทรอยด์ว่าซั้น อันนี้ก็คือสี่ห้าปีคืนหลังแล้วเดะค่ะ แล้วทีนี้ก้อนนี้ก็ยังมีคือเก่าเลาก็เลย อ่า โทรไปหาหมอแล้วหมอก็นัดเลาไปตรวจนะคะ แล้วมื้อวันศุกร์เลาก็เลยไป พอไปแล้ว อ่า ก็ไปตรวจซื่อซื่อแล้วมื้อมื้อวานนี้วันอังคารค่ะทุกคน หมอก็เลยโทรมาหาเลาว่า อ่า ให้เลาไปตรวจนัดวันที่ยี่สิบเก้าธันวาที่สิฮอด เพราะว่าเขาสงสัยได้ว่าเลาน่าจะเป็นโรคร้ายน่ะค่ะทุกคน เป็นโรค อ่า อ่า ต่อมน้ำเหลือง มะเร็งต่อมน้ำเหลืองซี้น่ะค่ะ นั่นแหละ เมื่อคืนนี้ก็คุยกันโดนเติบนะคะ เพราะว่าเขาน่ะ อ่า ประเทศสวีเดนคือจั่งข้อยเว้าทุกคนฟังล่ะค่ะว่า เขาบ่ค่อยได้จริงจังกับการตรวจน่ะค่ะ มันบ่แม่นว่า อืม อ่า บ่ค่อยจริงจังดอก เขาอาจจะจริงจังอยู่แต่ว่าระบบของเขามัน มันช้าน่ะค่ะทุกคน เลาเป็น อ่า ก้อนอ้อล้อมานี่ตั้งแต่ข้อยเลิกกันกับเลา ตั้งแต่ข้อยบ่ทันได้ไปอยู่อะพาร์ตเมนต์ทุกคน ตอนนี้กลับคืนมาหากันแล้วก็เป็นเวลาจะสี่ปีแล้วทุกคน นี่ล่ะเพิ่งจะนัดเลาไป เอ่อ เพราะว่าเลามีปัญหาเกี่ยวกับการกลืน เกี่ยวกับ อ่า อ่า ความรู้สึกมันบ่คือเก่าน่ะค่ะ เลา เลารู้ในตัวเลาว่ามันบ่คือเก่า เลาก็เลย อ่า ขอตรวจ เขาก็เลื่อนมาเรื่อยเรื่อยน่ะค่ะ จน จนได้มื้อตรวจของมื้อวันศุกร์ที่แล้วเลาเลยไป แล้วทีนี้ พอไปตรวจแล้ว เขาก็เลยสงสัยว่าเลาน่าจะเป็น อ่า อิหยัง อ่า มะเร็งต่อมน้ำเหลืองว่าซั้น นั่นแหละเลาก็เลยเศร้าใจ นี่ล่ะทุกคนระบบการรักษาพยาบาลของ อ่า สวีเดน มันเฮ็ดให้เราน่ะเครียด มันเฮ็ดให้เราน่ะวิตกกังวล มันเฮ็ดให้เราน่ะทุกข์ใจ <laughs> นั่นล่ะที่ข้อยเคยเจอมาแล้วน่ะค่ะ อ่า พ่อใหญ่น่ะเลาเป็นหลายโรคนะคะ คือจั่ง อ่า โรคไส้เลื่อนเลานี่ก็บ่ยอมผ่าให้เลา มีแต่ว่า อ่า รอไปก่อน รอไปก่อน อยู่ได้ก็อยู่ไปก่อนจั่งซี้น่ะค่ะ นั่นแหละ แล้วก็ อ่า ต่อมน้ำเหลืองเลาแต่กี้ก็ว่าเป็นต่อมทอนซิลอักเสบ เอ๊ย บ่แม่น อ่า แต่กี้ว่าเลาเป็นไทรอยด์น่ะค่ะทุกคน แล้วต่อมาก็ว่าบ่มีไทรอยด์ บัดนี้ก็จนว่าผ่านมาตั้งว่าสี่ปีน่ะค่ะ จั่งค่อยนัดเลาไปตรวจ เพราะว่าเลาน่ะโทรไปหาเขาหลายเทื่อ ไป อ่า พบเขาหลายเทื่อเขาก็ว่าบ่เป็นหยัง เขาคลำเบิ่งแล้วก็ว่าบ่เป็นหยังนะคะ นั่นแหละ บัดนี้พอล่าสุดมื้อวันศุกร์ อ่า เลาไปตรวจอีก ผัดสงสัยว่าเลาสิเป็น อ่า อ่า มะเร็งต่อมน้ำเหลืองว่าซั้น เบิ่งดูทุกคนจนว่าสี่ปี นั่นแหละ ทุกคนรถมาเก็บขยะ <laughs> เลยเสียงดัง ปีนี้เป็นปี อั่น โรครุมเร้าเทิง เทิงข้อยเทิงพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะค่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่ฝรั่งเลาเป็นหลายโรคมาแต่ใดน่ะค่ะทุกคน นั่นแหละข้อยก็จะเพิ่งมา อ่า เป็นโรคอันนี้ปีนี้น่ะค่ะ แต่ก่อนข้อย ข้อยก็แค่ป่วยเป็น อ่า โควิดหรือป่วยไข้หวัดใหญ่ธรรมดาจั่งซี้น่ะค่ะ แต่ว่า อ่า เป็น อ่ หลอดเลือดในสมองตีบนี่ข้อยก็อาจจะเป็นมานานน่ะค่ะก็เลยเฮ็ดให้ข้อยมีอาการหน้ามืดวิงเวียนศีรษะปวดหัวบ่อยอยู่สวีเดนน่ะค่ะแล้วก็พอมาอยู่บ้านพอมารักษามาตรวจอยู่บ้านก็รู้ว่าเจ้าของเป็นอ่าโรคอ่านี่นะคะก็ได้ยาอ่ารักษาถูกจุดก็ก็ดีขึ้นนะคะทุกคนอ่าถามว่าอ่ามีอาการอีกบ่มันก็ยังมีอาการอ่าเป็นตะคริวบ่อยน่ะค่ะเพียงแต่ว่ามันจะบ่ชาคือคือจั่งอยู่อ่าสวีเดนน่ะค่ะแล้วก็บ่ปวดหัวบ้านใกล้ทางทุกคนเสียงเสียงรถดังแล้วก็บ่ปวดหัวรุนแรงคือจั่งอยู่สวีเดนน่ะค่ะนั่นแหละนะคะก็ข้อยก็ภาวนาให้อ่าพ่อใหญ่ฝรั่งบ่ให้เป็นโรคร้ายนะคะคันเป็นแค่ต่อมน้ำเหลืองอักเสบหรืออิหยังซี้นะอ่าก็คงจะผ่าตัดได้บ่เป็นหยังนะคะแต่ว่าคิดว่าเขาคงจะผ่านั่นแหละแต่ว่าเขาก็สงสัยนะคะว่าเลาน่ะอาจจะเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองทุกคนโอ๊ยก็คิดนำเลาอยู่น่ะค่ะทุกคนคิดหลุโตนเลาอยู่เพราะว่าเลาเป็นหลายโรคหลายอย่างหลายแนวเกินไปตั้งแต่เข่าเสื่อมเลาน่ะก็ไปยากมายากก็ปวดอยู่น่ะค่ะแล้วมาเป็นอ่าไส้เลื่อนนี่ก็เป็นมาหลายปีแล้วค่ะทุกคนตามจริงน่ะเลาเลาเป็นไส้เลื่อนข้างหนึ่งน่ะอ่าเขาผ่าให้เลาแต่ตั้งแต่เลาเว้าให้ฟังว่าแต่ยี่สิบกว่าปีน่ะค่ะแล้วมาเป็นอีกอีกครั้งที่สองน่ะค่ะทุกคนนั่นแหละมื้อเช้านี้ข้อยก็ซื้อกอย ทุกคนรู้จักกอยบ่กอยที่อ่าเพิ่นนึ่งเพิ่นจะเฮ็ดใส่กล้วยแล้วก็นึ่งกินกับบักอึอิหยังซี้น่ะค่ะทุกคน แล้วทีนี้ลูกไผ่ข้อยซื้อกล้วยมามันบ่สุกเที่ยดีน่ะค่ะมันก็เลยบ่ค่อยหวานนั่นแหละแต่ว่ามันก็สำหรับข้อยมันพอดีนะคะเพราะว่าข้อยน่ะบ่กินหวานน่ะค่ะแต่ว่าอีแม่เลาว่ามันบ่หวานปานใดจั่งซี้น่ะค่ะนั่นแหละแต่ว่าก็เอาอาจจะโรยน้ำตาลให้เลาหรือหามะพร้าวมาขูดให้เลากินน่ะค่ะทุกคนนั่นล่ะค่ะแล้วข้อยก็เฮ็ดข้าวต้มข้อยเฮ็ดอยู่บ้านน่ะค่ะตื่นขึ้นยามเช้ามาข้อยก็ข้อยก็เฮ็ดเลยน่ะค่ะทุกคนนั่นแหละก็เลยแบ่งมาครึ่งหนึ่งก็บ่เฮ็ดหลายนะคะเฮ็ดสิบห้า สิบห้ากีบ <laughs> นะคะเฮ็ดสิบห้ากีบเท่านั้นล่ะค่ะ <laughs> เฮ็ดพอกินซื่อซื่อคันกินบ่เบิดจั่งซี้มันก็สิอ่าเป็นยาจั่งซี้น่ะค่ะคือลูกหลานข้อยน่ะก็บ่ค่อยชอบกินข้าวต้มปานใดแต่คันมีกินก็กินอันสองอันเท่านั้นน่ะค่ะทุกคนก็เฮ็ดกินพอเป็นพิธีซื่อซื่อน่ะค่ะ เดี๋ยวข้อยสิไปเอาข้าวต้มมาพีให้ทุกคนเบิ่งนะคะ หว่างหนึ่งหั้นโชว์ในถุงแต่ว่าบ่ได้พีให้เบิ่งนะคะ เบิ่ง ข้อยสิให้เบิ่ง แต่ว่าข้อยใช้ข้าวก่ำเดะ น่ะ ทุกคนเบิ่ง แต่ว่ากล้วยนะ กล้วยน่ะมันบ่เที่ยนะคะ กล้วยบ่เที่ย แซ่บเดะทุกคน ข้อยไปฝาก อั่น เพื่อนข้อยสามอัน เขาว่าแซ่บแซ่บว่าซั้น ว่าไปอยู่เมืองนอกโดนคือเฮ็ดข้าวต้มแซ่บแท้ว่าซั้นทุกคน อือ อันอยู่ข้างล่างนี่ก็จะเป็นกล้วยนะคะ อือ ข้อยบ่กินดอก ข้อยเอามาโชว์ให้ทุกคนเบิ่งซื่อซื่อ เพราะว่าข้อยกินแล้วมื้อเช้านี้ทุกคน นั่นล่ะ อือ ข้อยห่อข้าวต้มบ่งามดอก อือ <laughs> ทุกคนแซ่บแซ่บ ทุกคน แต่ละมื้อแต่ละวันข้อยน่ะ ข้อยบ่ได้ไปทางใดแม่นบ่ มื้อบ่ได้ไปทางใดข้อยก็จะ อ่า อยู่บ้านยายอยู่บ้านข้อย เวียกที่ข้อยเฮ็ดก็คือทำความสะอาด <laughs> ทำความสะอาดอยู่พู้นก็ ก็ปัดกวาดน่ะค่ะ ตามจริงลูกไผ่ข้อยก็ทำความสะอาดซุมื้ออยู่แล้วน่ะค่ะ แต่ว่ามันมีลมแรงแล้วก็ อ่า ก็บ่แม่นลมแรง คือมันมีลมพัด อ่า ดอกไม้ ใบไม้หล่นอยู่ทุกมื้อนะคะ คือจั่งอยู่บ้านแม่นี่มันมีต้นอันนี้แม่นบ่ มันก็มีใบไม้ร่วง ก็ได้กวาดทุกเช้าซุแลง มื้อละสองเที่ยสามเทื่อน่ะค่ะ อยู่บ้านคือกันก็เช้าแลงเช้าแลงนะคะ เพราะว่าเดินบ้านมันกว้างแม่นบ่ทุกคน แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปนำนะคะ นั่นแหละ แต่ข้อยมาอยู่บ้านนี่ข้อยก็ออกกำลังกายทุกมื้อน่ะค่ะ ก็รู้สึกว่า อ่า กระปรี้กระเปร่าดีขึ้นหลายน่ะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ อ่า กับครอบครัวเรามีความสุขตรงนี้นำน่ะค่ะทุกคน เพราะอยู่พู้นน่ะ มันก็แตกต่างกันหลายน่ะค่ะ อยู่คนเดียวอยู่แบบเหงาเหงา แล้วก็บางครั้งก็ ก็ อ่า คิดหลายนำพร้อมน่ะค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าอยู่พู้นปากจะว่าบ่คิดแต่ก็คิดเดะนะคะ เพราะข้อยอยู่ในช่วงที่ป่วยแม่นบ่อยู่พู้น แล้วก็ อ่า ตกงานพร้อม แล้วก็เงินก็บ่เยอะจั่งซี้น่ะค่ะ นั่นแหละ ตั้งแต่ข้อยมาอยู่บ้านนี้ข้อยก็ อ่า บอกทุกคนนะคะว่า อ่า ข้อยบ่มีเงินเยอะนะคะ เงินที่ข้อยเคยเว้าทุกคนฟังว่าข้อยมีเงินในหุ้นข้อยก็ขายหมดนะคะ เพราะว่าจะเอามา อ่า ซื้อที่จั่งซี้น่ะค่ะทุกคน ตอนแรกว่าจะซื้อแค่นิดเดียวนะคะ แล้วทีนี้คุยไปคุยมา <laughs> ทุกคน รู้บ่เท่าใด เป็นล้านคือเก่า ข้อยจะติดหนี้อีกแล้วทุกคน นั่นแหละ แต่หนี้รอบนี้น่ะ บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดน่ะค่ะ หมายถึงว่า คือคุยกันไว้แล้วว่า อ่า กำหนดเวลาน่ะค่ะทุกคน นั่นแหละ ถ้าบ่ อ่า จ่ายบ่ถึงตามกำหนดเราก็เอาน้อยน้อยตามที่จำนวนเงินเราจั่งซี้น่ะค่ะ แต่ว่าก็อยากได้นะคะทุกคน ว่าอนาคตน่ะก็จะมาอยู่บ้านแม่นบ่ ทุกคนว่าบ่ นั่นแหละ ก็เลย อ่า คิดว่าจะเอาไร่ ไร่หนึ่งนะคะ ไร่กว่านิดๆนะคะ นั่นแหละก็เป็นเงินเยอะนะคะ ก็หลักล้านนะคะทุกคน นั่นล่ะค่ะ เบิ่งดูว่าให้กำลังใจมาดามบ้านนอกนะคะว่ามาดามบ้านนอกน่ะสิใช้หนี้อันนี้เบิดบ่ <laughs> คันบ่มีปัญญาคันหาบ่เบิดก็จะเอาประมาณครึ่งหนึ่งอิหยังซี้นะคะ นั่นล่ะค่ะ ค่ะทุกคนคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย